สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับแมวลายอีกเช่นเคยนะคะมาสรุปเลข วิเคราะห์เลขฮานอยนะคะสีฮานอยในคลิปเดียวกันเลขกำลังวันด้วยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะเข้าไปรับชมนะคะฝากคุณผู้ชมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ดูคลิปให้จบฟังคลิปให้จบนะคะคุณผู้ชม ฝากเตือนคุณผู้ชมนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทางช่องไม่สนับสนุนการพนันนะคะผลวิเคราะห์ ก็ผิดพลาดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะคะวันนี้ก็ยินดีคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ถูกรางวัลเลขเราก็มา3ตัว2ตัวเลยนะคะ59393นะคะ7557นะคะที่ฮานอยปกตินะคะก็ยินดีคุณผู้ชมที่ติดตามแมวลายแล้วก็ถูกรางวัลนะคะไม่ถูกก็ตามแมวลายต่อถูกก็ตามแมวลายต่อนะคุณผู้ชม ไม่ชอบก็ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขวันนี้นะคะ9 มีนาคม 2565 นะคะเลขในตาราง 16983 นะคะ169 61983 นะคะคุณผู้ชม 688 613 316 116 6116 1991 9339 8338 ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเบิ้ลนะคะ1133668899 นะคะ1133668899 นะคุณผู้ชมสำหรับเลข เบิ้ลนะคะคุณผู้ชม เลขเด่นวันนี้นะคะเลข6กับเลข8นะคะ6886นะคะคุณผู้ชม9กับ8ตัวเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคุณผู้ชม6886นะคะสำหรับเลขเด่น เราก็มาสรุปเลข3ตัวนะคะเลข3ตัวกลับเลขด้วยนะคุณผู้ชมเลข3ตัวในตารางเลข5ตัวจับได้10ชุดนะคะเลข2ตัวในตารางเลข5ตัวจับได้10ชุดนะคะแมวลายก็จับมาให้ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเลข3ตัว แมวลายขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของแมวลายแล้วก็ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะคุณผู้ชม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ท่านเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางช่อง ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยไปด้วยกันนะคุณผู้ชมวันนี้ก็ขอให้เลขเรามานะคะก็ขอให้เลขเรามาเหมือนเดิม เรามาสรุปเลข2ตัวนะคุณผู้ชมเลข2ตัวชุดแรกนะ1331 1661นะคะแมวลายขอเน้น1661นะคุณผู้ชม สำหรับเลข2ตัวก็มี10ชุดนะคะแมวลายก็จะสรุปให้6ชุดนะคะแล้วก็มีชุด งบน้อยอีก4ชุดที่เป็น เลข วิ่งรูดนะคะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะลงทุนนะคะเลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคุณผู้ชม 18811991แมวลายขอเน้น1881นะคุณผู้ชม1881 3663 3883นะคะแมวลายขอเน้น3883นะคะ3883 3993 6886นะคะ แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะ68863 993นะคะ ชุดสุดท้ายนะแมวลายขอเน้น8998นะคุณผู้ชม8998นะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามเลขลาวพัฒนาด้วยนะคะ ก็จะตามมาด้วยเลขลาวพัฒนานะคะ มาที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เลขวิ่งรูด ก็ถือเป็นงบชุดงบน้อยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มานะคะ7557นะคะ7557นะคะแต่วันนี้เลขฮานอยเฉพาะกิจนะคะ68นะ68เมื่อวานก็มาวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดบน83นะคะฮานอยพิเศษเมื่อวานก็มานะคะเมื่อวานให้75ก็มาออกที่ฮานอยปกตินะคะก็มาชุดหนึ่งเลยนะคะวันนี้8338นะคุณผู้ชมฮานอยพิเศษ18นะคะฮานอยปกติ1881นะคะฮานอยปกติ เมื่อวานก็มานะคะยกเว้นเลขวิ่งรูดมาทุกช่องนะยกเว้นฮานอย VIP นอกนั้นก็มานะคะ ฮานอย VIP วันนี้6กับ9นะคะคุณผู้ชม6กับ9แมวลายก็สรุปเลขฮานอยทั้งหมดเลขกำลังวันนะคะเลข กำลังวันสัมพันธ์กับเลขลาวพัฒนานะคะงวดที่แล้วก็มา75นะคะสำหรับ อีกช่องหนึ่งนะคะ วันนี้ก็น่าจะสัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแต่ ก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะก็จะตามมาด้วยเลข คลิปฮานอย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมที่ติดตามแมวลายก็ขอให้โชคดีร่ำรวยขอให้เลขเรามาขอให้คุณผู้ชมถูกรางวัลมาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ